LOFT4U สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้าของ LOFT4U นะครับ นำเสนอสินค้าเซตเปิดร้านของลูกค้านะครับ ชื่อว่าร้านหน้ากองฟางนะครับ อยู่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวมีเซตอะไรกันบ้าง เราไปชมทีละชุดเลยนะครับ ว่าเปิดร้านเนี่ยประกอบไปด้วยเซตไหนบ้างนะครับ สินค้าชิ้นแรกนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ขายของนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันครับว่ามีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันแรกกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นชั้นเปิดนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็ตู้นี้ก็จะมีนี่นะครับ เป็นที่วางของได้นะครับ เป็นประตูปิดเปิดแข็งแรงมั่นคงนะครับ เพราะว่ามีโครงยึดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ เวลาปิดอาจจะยกนิดนึงนะครับ เพราะว่าการดีดตัวของเหล็กนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ส่วน ฝั่งนี้จะเป็นประตูเต็มนะครับ ข้างในจะมี2ชั้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วางของได้ชั้นบนชั้นล่างอย่างนี้นะครับ โครงไม่แกว่งไม่อะไรนะครับ แข็งแรงมั่นคงนะครับเวลาปิดก็ยกนิดนึง ระบบดูดแม่เหล็ก พื้นที่ด้านบนนะครับ ความกว้าง ความลึกอย่างนี้นะครับประมาณ60คูณเมตร20เซนนะครับ แล้วก็จะมีรั้วกั้นตกนะครับ ตรงนี้ก็จะวางของใช้วางสำหรับลูกค้ามานะครับ เพราะขนาดประมาณ ยกมือพอดีนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ กล้องแพนตามมานะครับ ด้านหน้าตรงนี้ครับ จะเป็นป้ายลูกค้าจะเอาไปทำป้ายเมนูมาติดก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ป้ายเมนูป้ายอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะทำก็ติดได้เลยสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้เว้นวรรคให้ลูกค้าติด สำหรับฟังก์ชันตัวนี้รุ่น CK2 นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดอื่นกันต่อครับ สำหรับโต๊ะชุดนี้นะครับ เป็นโต๊ะ4ที่นั่งนะครับ เก้าอี้หัวโล้นนะครับ ขนาด60คูณ90เซนนะครับ ความสูงของโต๊ะก็ นี่ครับ ประมาณก็วางมือตั้งฉากได้พอดีนะครับนี่ครับ ประมาณนะครับ ประมาณ70เซนนะครับ ส่วนเบาะนั่งนะครับ ส่วนเก้าอี้หัวโล้นเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ความสูงก็จะประมาณ 46-47 เซนนะครับ ส่วนตรงนี้ เราจะยกลอยเหนือพื้นนะครับ จะมียางรองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยกลอยไอ้สีตรงเนี้ยจะแตกได้นะครับ เวลานั่งขูดไปขูดมากับพื้นเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสนิมขึ้นนะครับ เราถึงต้องยกลอยแล้วก็มียางรองข้างล่างครับ ส่วนโต๊ะนะครับมาดูโต๊ะนะครับ โต๊ะ ส่วนโต๊ะแล้วข้างล่างเราก็จะมีที่วางของนะครับ วางได้ประมาณนึงเลยครับ เซตนี้เป็นเซตเก้าอี้4ที่นั่งนะครับเก้าอี้หัวโล้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันต่อนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็น ชุดโซฟานะครับกับโต๊ะขนาด60 เมตร 20 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับเบาะไม้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ อันนี้เป็นนาฬิกาแขวนนะครับแขวนหัวมุมต้นเสาอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะฮะส่วนตัวนี้ จะเป็นป้ายห้องน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ แนวเรียบหรูนะครับ ประมาณนี้ ใช้แขวนเอานะครับ นี่ครับโซฟาก็จะนั่งได้2คนสบายๆไม่ต้องเบียดกันนะครับ อย่างแข็งแรงองศาการพิงก็พอดีนะครับรับ หลัง เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันต่อครับ ส่วนชุดนี้ครับจะเป็นชุด เก้าอี้4ตัวโซฟา1ตัวนะครับเบาะหนังนะครับ เนี่ยเวลานั่งก็จะนั่งสบายนะครับเพราะขามันตั้งฉากตามสรีระนะครับนี่ครับ จะไม่เมื่อยจะไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็โต๊ะขนาด60 เมตร 20เหมือนเดิมนะครับความสูง40 เซนโต๊ะรุ่นนี้เราจะมีความสูง40 เซนกับ50 เซนนะครับ เบาะหนัง ข้างล่างช่องเก้าอี้เนี่ยครับเดี๋ยวสักครู่นะ ตรงนี้เราจะมีช่องสำหรับวางของนะครับ นี่ครับ กล้องแพนเข้ามาดูครับ ในโต๊ะก็มีนะครับโต๊ะลองกล้องส่องเข้าไปดูครับ นี่ครับวางของ แล้วก็โซฟาก็จะมีช่องนะครับ ยอก ดูครับ โซฟาก็ตรงนี้นะครับจะวางของได้ สำหรับชุดสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนชุดก่อนหน้านะครับ อาจจะมีเพิ่มมาก็คือตัวนี้ครับตู้100 ลิตรนะครับตู้เก็บของ โซฟาก็จะมีช่องใส่เหมือนกันกับก่อนหน้านี้ครับเก้าอี้โต๊ะอะไรเหมือนกันหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่แตกต่างนะครับก็คือตู้100 ลิตรนะครับ อันนี้นะครับ ประตูก็จะแข็งแรงมั่นคงนี่นะครับข้างในก็จะเป็นแบ่งเป็น2ชั้นนะครับ ระบบปิดแม่เหล็กนะครับไม่แกว่งไม่โยกไม่อะไรนะครับประตูแข็งแรงมั่นคง เวลาปิดก็อาจจะยกนิดนึงเพราะว่าการดีดตัวของถังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันต่อเลยนะครับผม สำหรับสุดท้ายนี้ฝากติดตามด้วยนะครับเพจ LOFT4U LOFTFURNITURE นะครับแต่เพจจริงนะครับติดต่อ 0984512501 นะครับผมเป็นคนรับสายเองนะครับ ถ้าเป็นเบอร์อื่น คือเพจปลอมแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากขอบคุณลูกค้านะครับร้านหน้ากองฟางมากครับที่อุดหนุนนะครับสำหรับวันนี้ LOFT4U ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ